สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft Update สิบสอง ดับเบิลยู สี่สิบเก้า เอ นะครับผม หรือที่มีอีกชื่อหนึ่งคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งคือ หนึ่งจุดสี่จุดหก นะครับผม แล้วแต่จะเลือกกันเลยนะครับผม เอาละ อ่า เวอร์ชันนี้ครับ ไอเทมที่มาใหม่เลยนะครับ ก็จะเป็น Rocket Launcher นะครับผม ซึ่งก็คือพลุนั่นเองนะครับ ที่ปรับให้เป็นกลางคืนนี่คือมัน มันต้องใช้นะครับผม เอาละขั้นแรกในการ craft พลุนะครับ ให้เราทำเอา gunpowder นะครับ มาวางไว้ตามด้วยสี อ่า ก็จะได้สีนะครับผม เอาสีหลายๆสีมารวมกันครับ เราจะทำพลุหลายๆสีนะครับผม โอ้ สามารถรวมกันได้หลายสีมาก อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ววิธีทำ Rocket Launcher นะครับ ให้เอา gunpowder แล้วก็กระดาษนะครับ จะได้ Firework Rocket นะครับผม อ่า แบบนี้จะไม่ได้นะครับผม อ่า ลืมไปวิธีทำก็มาทำแบบแบบแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วพอจะได้ Firework Rocket นะครับ ถ้าเราเอามานะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่มีสีนะครับผม ถ้าเราเอาสีใส่ตรงนี้ จะเป็น firework แบบมีสีนะครับผม อันนี้คือเปล่าๆนะครับ ไม่ไม่ได้ใส่ใส่สีนะครับผม อ่า จะไม่มีสีนะครับ เราใส่สีเรียบร้อยแล้ว ตูมแน่เห็นป่ะครับ มีหลายสี แม่มันไม่ได้ครับ ของแบบนี้มันต้องลองครับ เอา gunpowder ตามด้วยสี เยอะๆเยอะๆครับ เยอะๆ ยัดใส่ให้มันหมดเลยครับ ใส่ช่องไหนก็ได้ครับ ไม่เกี่ยงครับ อืม ตอนนี้ก็ได้มาห้าสิบเจ็ดอัน เสร็จแล้ว เอา gunpowder มาครับ gunpowder กระดาษ แล้วก็สี อ่า อันนี้ creeper ครับผม ไม่ ไม่เกี่ยวครับ ไม่ได้อัปเดตครับ ไม่ครับ นี่คือพลุนะครับผม ตา เดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อน ไม่มีเสียงครับ ลองเอา music ขึ้น ไม่มีเสียงอยู่ดีครับ โอ้ เราขาดสีแดงนี่หว่า สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีชมพู แหม่ orange ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจุดพร้อมกันครับ อ่า กระดาษ มันไม่ได้ครับ part นี้มันต้องยาวๆครับ แล้วก็ gunpowder สองชุด gunpowder ตามด้วยสี อืม เอาสีแค่นี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องเยอะ gunpowder กระดาษ แล้วก็สี นะ น่า สวย สวยขึ้นละ สวยขึ้นแล้ว โอ้โห ความจริงไอ้ที่ออกช้านี่ไม่ใช่อะไรครับ มัวผสมอยู่ครับ วิธีมันมันคราฟยังไงวะ ไม่มีใครบอกเลยครับ มัวเอาเองนะครับ อืม ตอนแรก ตอนแรกผมจับไอ้นี่มา ไอ้เนี่ย framework เฉยๆเนี่ย อุ้ย ทำไมมันไม่ออกวะ เอ้ย ครับแทบตายครับ ไม่ออกครับ <laughs> อ่า ตอนนี้เราก็สำเร็จแล้วครับ สำเร็จลุล่วงแล้ว ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นการ enchant นะครับ จึ๊บ แหม สวยดีฮะ อืม แล้วก็ enchant table นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อ่า เราปิดเครื่องพวกนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ โอเค เรียบร้อย อ่ะ เราสามารถเอากระดาษนะครับผม กระดาษ นี่เขาเรียกว่าหนังสือนะครับ ไม่ใช่กระดาษครับ หนังสือแบบนี้นะครับ บุ๊ก เอามาใส่แทนดาบได้นะครับ นี่ครับ protection level สาม unbreaking level สาม sharpness level สาม มา project อ่า project protection level สอง อืม power level หนึ่งนะ knockback level สองครับผม เอาละ เราเอามาทำอะไรนะเหรอ ก็ถ้าเราเอาดาบใส่ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าล่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เนี่ย อ่ะ looking เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เราเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับผม อ่า วิธีก็คือว่าเรา เนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์อะไรนะ เราอยากได้เอฟเฟกต์ unbreaking ใช่ไหมอ่า unbreaking เลยนะครับผม ให้เราก็เอา เอาแค่ดาบนะครับผม Diamond Sword ใส่เข้าไป อ่า Unbreaking ใส่เข้าไป แล้วก็จะได้ดาบ Unbreaking แน่เรียบร้อยครับผม สบายไหมล่ะ คราวนี้เราไปต้องไปทดลองหลายอัน โอ้โห กว่าจะได้มา ก็คือว่าหนังสือที่เราไม่ไม่ต้องการใช้เราก็ไปขายอะไรก็ได้เล่นในมันตินะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ขอปรับเสียงลง โอ้โห เต็มหูเลยเมื่อกี้การซ่อม แหม โปรเจกต์เลเวลสาม แน่ อ่า เราไม่ต้องไป enchant แบบนี้นะครับผม enchant แบบนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรใช่ไหม เรามาใส่หนังสือก่อนได้นะครับ เนี่ย แน่ไฟล์โปรเจกต์ โอ้ เอาละ part นี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะลองเอามาใส่เสื้อนะครับ เสื้อ อืม หนังสือ หมวก power นะ ไปได้ไง power sharpness ไฟล์โปรเจกต์ knockback ไอ้โห หมวก knockback อ่ะ สุดยอดมาก ไปทำยังไงอะ monster มาตีแล้วก็เด้งเหรอ <laughs> อ่า เฮ้ย กลม พระจันทร์กลมครับ พระจันทร์กลม แต่ อ่า พระอาทิตย์ เหลี่ยม ยังไง มันไม่ได้ครับ อ่า set set time ติดลบสักสองพัน โอเคครับ เรื่องดวงจันทร์ช่างมันเถอะครับ โอเค แล้วก็ part นี้ก็มีอยู่เพียงแค่นี้ครับ อ่า หนัง หนังสือครับที่ enchant เสร็จแล้วครับ มันมีให้ด้วยนะครับผม แยก แยกเป็นประเภทให้นะครับ อ่า สำหรับอาวุธก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า Unbreaking Looting Future นะครับผม ดาบก็อยู่ตรงนี้นะครับ ยึบ แม่มันไม่ได้ครับ ก่อน ก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอก่อนนะครับผม มันไม่ได้อะ gunpowder มันต้องจุดประทัดครับ กระดาษ gunpowder สองชุด โอเค gunpowder ชุดแรกเอามาครับ เป็น ไม่ได้ เออ ต้อง craft เป็นสีมาก่อน แหม เก็บลืม เก็บลืม ต่อครับเป็นสีนะครับ โป๊ะ เสร็จแล้วชุดที่สองให้ craft เป็น Rocket Launcher แล้วก็ใส่สี แหม เก็บลืม เดี๋ยวเรา อ้าว ชิบหาย เราจุดอย่างนี้ก็ได้ครับ ตูม ตูม เราจะยิงแบบเนี้ย มันเข้าท่าดีนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นกลางคืนดีกว่า โอเคแหมมันไม่ มันไม่ ไม่กลม มันเหลี่ยม มันเหลี่ยมเหมือนกันแหละ โอเค แล้วก็ขอเซต แม่เดี๋ยวขอจบด้วยบรรยากาศแบบนี้ก็แล้วกันครับผม เอาละ อ่า อันนี้ครับผม แพทนี้มาต้อนรับ เอ่อ กิจกรรม เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ปีใหม่นะครับผม ปีใหม่ก็คือจะเข้าคริสต์มาสแล้วนะครับผม เอาละ part นี้ผมขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย